สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแยกเกี่ยวกับการทำ Curio นะครับ หรือ หล่อหลอมนะ ตึกหล่อหลอมมาสักอย่างนะภาษาไทยผมไม่มั่นใจ คือคลิปก่อนนะผมทำไว้ในเซิร์ฟ test นะครับ อันนี้ผมจะทำในเซิร์ฟหลักนะ หลักที่ผมเล่นนะครับอ่ะ อย่างแรกนะครับ ระบบ ที่เข้าใหม่นะครับ Curio นะจะอยู่ที่หน้า preparation นะครับ หน้าเตรียมตัว แล้วทางด้านขวานะครับ จะมีคำว่า Source Curio นะ ให้เลือกไปที่ Curio นะครับ แล้วพอเลือกไปแล้วมันจะมีแถบ 2 อันที่มันเด้งขึ้นมาใหม่นะครับ มันจะชื่อว่า Device Craft กับ Equip Curio นะครับ Device Craft อันเนี้ยเราต้อง craft มาก่อนนะครับ Curio เราต้อง craft มาถึงจะใช้งานได้หรือจะ drop จากด่านก็ได้นะครับ แต่ว่า drop จากด่านอะ ด่านมันยากนะครับ แล้วมัน อาจจะไม่ได้ของดีมากนะ สีแดงเนี่ยโอกาสน้อยมากที่จะ drop ในด่าน เพราะฉะนั้นเราต้อง craft นะครับ มาในหัวข้อ craft นะครับ device craft อ่ะ จะมาหน้า device craft อย่างนี้นะครับ จะสังเกตว่า ผมทำไว้บางอันแล้วนะ จะตันสูงสุดนะครับที่เลเวล4นะ แล้วทีเนี้ย ถ้าเกิดมาเลเวล0ทำยังไงนะ เราถึงจะ craft มันได้ จะสังเกตว่า เลเวล0นะครับ มันจะไม่มีขึ้นให้ craft นะครับ แต่ว่าอันใดที่เป็นเลเวล1แล้วนะครับ จะขึ้นให้ craft นะ อ่ะแล้วทีเนี้ยเราจะทำไงให้มันขึ้นเลเวล1นะ โดยเราต้อง random Curio นะครับ อันเนี้ย ให้ได้อันเดียวกับที่มันเป็นเลเวล0นะครับ แล้วทีเนี้ยมันจะเพิ่มเกรดเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราได้เกรดที่มันเป็นสีดีนะครับ สีทองเนี้ย มันจะมี rate บอกนะครับ สีทอง 19% สีแดง 1% นะครับ และสีม่วง 80% นะครับ คือกดยังไงก็เรียกได้ว่าเกือบการันตี สีม่วงเลย พอได้สีม่วงนะครับ ต้องได้ประมาณ 5 อันนะ เราจะขึ้นเป็นเลเวล1นะครับ เช่นอันนี้นะครับ ดอกบัวเหล็กอันเนี้ย Iron Nut Lotus เนี่ย ผมก็ต้องสุ่มอันแรกนะครับ ให้ได้ Iron Nut Lotus นะ ผมก็ฟาร์มทรัพยากรเก็บมานิดนึงเพื่อทำคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวสุ่มไปนะครับ ไม่ได้นะครับ เนี่ย ถ้าเกิดเราได้ที่เป็นสี ม่วงสีทองนะครับ มันจะเพิ่มให้กับ level crafting อันล่างนะเห็นไหม มันจะบวกไว้อยู่ ถ้าเกิดเป็นได้สีม่วงจะบวก 30 นะ สีทองไม่แน่ใจบวกเท่าไหร่นะครับ ไม่เคยสังเกตดูเหมือนกันนะ สีทองกับสีแดง แต่เอาแน่ๆนะครับ ยิ่งเกรดดีจะได้เยอะนะ แล้วเราก็สุ่มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จน ได้เลเวล1แล้ว พอเลเวล1นะครับ เราสามารถ craft ได้เลย พอเวลาเรา craft นะครับ มันจะการันตีแน่นอนนะครับ ว่าเราจะได้ของชิ้นนี้นะ เพราะการ random นะครับ มันสุ่มทุกอย่างเลยนะ หยินอย่างเนี่ย จนกว่าจะได้เลเวล1มันเลยยากนิดนึงในช่วงแรก ถ้าเกิดเราได้เลเวล1แล้วนะครับ เราจะ craft แบบการันตีเลย ยังไงก็ได้นะครับ ของชิ้นนะเพิ่มเลเวล แล้วทำให้มันเป็นเลเวล3นะครับ พอถึงเลเวล3นะครับ มันจะมีโอกาสได้สีแดงนะ Curio ที่เป็นสีแดงนะครับ สีแดงมันจะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ ของชิ้นนะ เรียกได้ว่ามหาศาลเลยนะ ต้องเป็นสีแดงเท่านั้นนะครับต้องเอาให้ได้ ก็ ผมก็สุ่มให้ดูครั้งเดียวนะครับ ก็ผมมีสิ่งที่อยากทำนะ ก็เลย สุ่มแค่นี้ก่อน โดยหลักๆนะครับ ต้องสุ่มให้ได้เลเวล1นะครับ สุ่มมาแรกเนี่ยให้ได้เลเวล1พอได้เลเวล1ที่เราต้องการแล้วอ่ะ ให้เราไปกด craft ชิ้นชิ้นนั้นได้เลย ในกรณีที่อยากได้ของแดงชิ้นนั้นนะครับ ชิ้นเดียว อ่ะ เดี๋ยวในที่นี้นะครับ ผมก็จะทำให้ดูเลยนะ ผมอยากได้ระฆังนะครับ Fairy Lotus Bell อันเนี้ยอยากได้ผมมีงบอยู่ 72 อันนะครับ ใช้ครั้งละ 5 ผมเลเวล4แล้วเลเวลตันแล้ว max แล้ว ก็มีโอกาสได้สีทองครึ่งหนึ่งสีแดงครึ่งนะครับ ก็สุ่มไป ได้สีแดงมาบ้างแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอพอเท่านี้ก่อนนะ พอเวลาเราได้ Curio ที่เป็นสีแดงมาแล้วนะครับ ให้ย้อนกลับมานะ มาหน้า ที่มีแถบอันใหม่ที่เด้งเข้ามานะ และให้เรากดเข้าคำว่า equip Curio นะครับ เราก็เลือก จะทำอันที่เราต้องการ จะใช้นะครับ ที่เป็นสีแดง ก็พยายามดู stat นะครับ stat ที่ดีมันควรมีอะไรบ้างนะครับ หลักๆเลยที่ใช้ได้ทุกตัวละครนะครับ ก็คือสะสมธาตุ โจมตี เพิ่มความเสียหายต่อบอส และอีกอันในอันท้ายอ่ะมันจะ flex เป็นอะไรก็ได้นะครับ แบบชาร์จโจมตีเพิ่ม damage อาวุธ skill damage อันท้ายเป็นอัน flex สามอันแรกนะครับ เพิ่มอัตราการสะสมธาตุโจมตีเพิ่มความเสียหายต่อบอส สามอันแรกนะครับ ต้องมีนะ แต่ผมก็ไม่ได้บังคับขนาดนั้นหรอก เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เหมือนกัน มันออกยากอยู่นะ ถ้าเกิดจะเอาอย่างนั้นนะ อ่ะ ทำ เรา craft มาแล้วนะครับ อ่ะกดที่ตัว Curio อันนั้นได้เลย และจากนั้นกดอันบนนะครับ Enchant อ่ะมาหน้านี้นะครับ จะมาหน้าทำแล้วนะ มันจะคล้ายๆกับหน้าทำเจ็ดเลย โดย มันจะใช้ผงนะครับที่ชื่อว่า Chaos Extract นะครับ ในการเพิ่ม orb ใหม่ขึ้นมา ทีเนี้ยมันหาจากไหนได้จากการ ย่อยนะครับ ย่อย orb ย่อยCurio อันอื่นนะครับ สีอะไรก็ได้ได้เหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสีม่วง สีทอง สีแดงนะครับ โดยกดเข้ามาที่คำว่า obtain material นะครับ ทางด้านขวามือมันจะบอกไว้อยู่ จากนั้น ให้เรานะครับกดเลือกอันที่ต้องย่อยนะครับ สามารถล็อกได้นะครับ เผื่อไม่มั่นใจนะเผื่อกดพลาดนะครับ ทุกเกรดนะครับจะได้3อันหมดเลยนะ ก็จะได้ไม่ทำยากเกินไปนะครับ แต่โดยรวมสุ่ม stat เนี่ยโคตรยากเลย กดย่อยไปนะครับ smell อุ้ยกดผิด ผมก็เลือกอันที่เป็นสะสมธาตุนะครับ มันจะมีอยู่3เกรดนะครับ จากที่ผมบอกในเซิร์ฟ test แล้ว จะมีเป็นสีฟ้า สีม่วง สีทองนะครับ และสีแดงมีเฉพาะในสี Curio ที่เป็นสีแดงเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูนะครับ rate damage element นะครับ ไม่ได้แย่ skill uncharge นะ เมื่อกี้ลืมบอกนะครับ ไม่ทันได้บอกนะ กดรัวไปหน่อย เดี๋ยวทำขึ้นอันใหม่นะครับ อันนี้นะ หลังจากที่เราได้4 orb แล้วนะครับ มันจะใช้ลูกแก้วที่ได้จากด่าน phase ที่ 7 กับ 8 นะครับด่านใหม่เนี่ย ในการขึ้นเป็น orb สีแดงนะ มันจะใช้ครั้งละ1นะครับ แต่ว่ามันมีโอกาสล้มเหลวนะครับ ถ้าเกิดล้มเหลว มันจะดึง orb 1 ใน 4 ของเรานะครับ ไปอันหนึ่ง เช่นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดมัน fail อ่ะ แล้วเราก็จะเสียของที่ใช้1อันด้วยนะครับ ที่ใช้ awake มันขึ้นมาที่จะเป็น orb แดง เราก็จะเสียไปด้วย ถ้ามันดึง orb ที่ไม่ค่อยดีก็ดีไปนะครับ อันเนี้ยคือมันดึงไปเยอะมากเลย เมื่อกี้กดไปเยอะมากเลยนะ ก็ทำไปนะครับ ก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ อันไหนที่มันมีเปอร์เซ็นต์ มี orb สีทองเยอะๆนะครับ มันจะเพิ่มค่าที่ชื่อว่า Curio Rating นะครับ ให้เยอะมากยิ่งขึ้นนะ ค่านี้มันก็เหมือนเป็นค่าที่แบบดวงดีนะครับ ได้สีทองเยอะ มันก็จะค่านี้ก็จะเยอะด้วย ก็มันก็เป็นวิธีการดู stat นะครับ คร่าวๆนะ ยิ่งตัวเลขเยอะก็ยิ่งดีนะครับ เป็นแค่การดูคร่าวๆนะครับ แล้ว orb แดงนะครับ ของ Curio อันหนึ่งอ่ะมันจะสุ่ม1 ใน 2 นะ ทุก Curio นะครับ จะมี orb แดง 2 อัน หมายถึงมันจะสุ่ม1 ใน 2 นะครับ สมมติว่าอันเนี้ยที่ผมทำระฆังมาเนี่ย มันต้องการดอกบัวระเบิด8 ครั้งนะครับ แต่เกิดมี orb แดงอันเนี้ย มันจะต้องการแค่ 5 ครั้ง นี่ก็คือ orb แดงนะ และอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นการระเบิดธาตุนะครับ ภายใน 6 วิหลังจาก อ่ะ ก็ลองสุ่มกันใหม่นะครับ ก็ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมอยากได้อันที่มันเป็น สะสมท่าสีทองนะ เนี่ยอันเนี้ยถ้าเกิดมันไม่ออก กิลกับอันชาร์จนะครับตีไม่ชาร์จแรงขึ้นอ่ะสองอันเนี้ยถ้าเป็นโจมตีบอสกับ โจมตีอ่ะมันจะดีมากเลยนะอันเนี้ยจะดีมากแต่ว่ามันไม่ได้ไง อ่ะก็สุ่มกันไปนะครับมีอันที่เหลืออีก โอ้เกลือนะครับเกลือ พอมันเกลือเราสามารถ ย่อยทิ้งได้นะ พอเวลาเราทำ Curio เสร็จแล้วนะครับมันจะล็อกไว้ให้นะอันที่เราสุ่มอ่ะ เราสามารถปลดล็อกได้ แล้วก็ย่อยทิ้งไว้นะครับ เกลือนะ โอ้โหไม่ติด เกือบสวยแล้วนะครับอันนี้เกือบสวยมากแต่ว่า มันดึงออฟสำคัญไปนะครับ แย่เลยจบเลยนะครับ เสียดายจังเลย ถ้าเกิด เพิ่ม damage ที่ไม่ใช่บอสเนี่ยเป็นเพิ่ม damage ให้กับบอสนะอันเนี้ยจะเป็นอะไรที่ดีมากผมอยากได้เลย แต่ไม่ได้นะครับ จบเลย ไป craft กันใหม่นะครับ craft กันใหม่ เหลืออีกไม่กี่ครั้งแล้วนะ โอ้ได้แต่สีทอง เหมือนสัปดาห์นี้ผมจะ fail แล้วนะ โอ้โหติดง่ายซะด้วยไม่ดึงออฟที่ไม่ดีออกเลย แย่จังเลยจบแล้ว เกลือ โอ้ ใจร้ายไปเปล่าเนี่ย คือออฟแดงผมอยากได้อันที่เป็นต้องการดอกบัวระเบิด5ฮิตนะ ถ้าเกิดเจอมอนอ่ะมันระเบิดต่อเนื่องดีนะผมชอบ เดี๋ยวก็ ขอทิ้งเลยแล้วกันนะจะได้ไม่สับสนนะครับเพราะว่ามันมีเยอะนะ คำของหยานไปแล้วนะครับเดี๋ยวคำของหยินบ้างสูของหยินบ้าง ขอดีๆบ้างเถอะ ถูกไป ติดเร็วไปติดเร็วกันไปป่ะ อันนี้ลด damage counter เพิ่มเลือด ก็ ไม่ได้แย่ มั้ง แต่จริงๆ damage มันจะอยู่ที่อันของหยาดนะครับ อันของหยินนะมัน มี damage แค่ออฟรองกับ ตัว Curio ของมันนะ จะมีแค่2อย่างเนี้ย คือออฟข้างในจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ มันไม่ค่อยสำคัญนะครับ อันที่สำคัญอยู่ที่อย่างไร แต่ว่าผมดันเกลือนะสิ ต้องการ5อัน อันนี้ต้องการ8อัน โอเคนะครับ ก็จบละ เก็บของมาตั้งนานนะครับ กดแป๊บเดียวหมดเลย เกลือด้วย ใครที่สงสัยว่าทำยังไงก็สามารถ inbox ส่วนตัวมาได้นะครับ ชื่อ Discord ชื่อเดียวกับชื่อช่องเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ